สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ คุณหนูคุณน้องครับ เกมใหม่อีกแล้ว เกมเก่ายังเล่นไม่ ไม่ครบไม่ได้เท่าไหร่เลย เกมใหม่มาอีกแล้ว มันก็ต้องลองกันหน่อยอะ ครับ เกม Goddess of Genesis นะครับ Goddess of Genesis เนี่ย โซโซลาริสเซิร์ฟโซลาริสโอเคฮะ เขาบอกว่าให้กดติ๊กเข้าเริ่มเกมเราลองกันเลยดีกว่า ฮะ อันนี้ตัวละครไม่ต้องให้ตั้ง อ๋อ เราเข้าไป เราเข้าไปลองเล่นอยู่หน่อยหนึ่งแล้ว ได้ถึงเลเวลเจ็ดแล้วนะครับ ชื่อตัวละครตามใจฉันนะครับ ไปเล่นนิดหนึ่งแล้วนะครับ ลองดู อ่ะ ก็มาแนะนำคุณผู้ชมเพื่อนๆ แล้วก็คุณหนูคุณน้องกันเลยนะครับ อันนี้มันจะเป็นเกมที่เหมือนเป็นตะลุยด่าน นะฮะ ตะลุยด่านไป ตะลุยยังไงนะ ตะลุยเนี่ยเราตะลุยด่านหนึ่งขีดหนึ่ง หนึ่งขีดสองมาแล้วนะครับ ได้สามดาวด้วย ไอ้นิวนี่คืออะไรไม่รู้อ่ะ เราคลิกเข้าไปสิ อ๋อ นิวนี่คือไปคุยมีโจ๊กเกอร์มาด้วยนะครับ เป็นตัวละคร สอง ดี คุยกันนะครับ สอง ดี คุยกัน นะครับ อ่า แต่ตัวละคร สอง ดี เนี่ยเขามี action ด้วย ทำให้ให้ยืนแข็งค้างนะครับ ไม่แข็ง อ่า ตัวละครในฉาก แต่ว่าตัวละครที่กรอบสนทนาข้างล่างยังแข็งอยู่นะ เป็นภาพ สอง ดี ธรรมดา เนี่ยฮะ เนี่ย ข้าเจ้าเป็นใครกันแน่ โจ๊กเกอร์ ในใจของเจ้านี่ มีคำตอบอยู่แล้วไม่ใช่หรอ นะครับ ข้ามไปเลยดีกว่า นะครับ ข้ามไปเลย ข้ามไปเลย ข้ามบททดสอบไปนะครับ เจอกล่องอะไรเนี่ย แตะหน้าจอเพื่อไปต่อ แตะ อ๋อ มีรางวัลมาให้ครับ มีรางวัลมาให้ แล้วเราก็พอผ่านตรงนั้นแล้ว เราจึงจะมา ลุยกันที่ด่านหนึ่งทับสาม เออ เกมนี้จะเป็นยังไงลองดูกันสิครับ อ๋อ ต้องใช้สายฟ้า ใช้สายฟ้าห้าชิ้น แตะดูเงื่อนไขสามดาว อ๋อ เงื่อนไขสามดาว เอาเข้าไปโจมตีเลย เกมมันเป็นแนวไหนเอ่ย เล่นไปแป๊บหนึ่งแล้วก็ยังจำไม่ค่อยได้ เหมือนจะเป็นคล้ายๆ turnbase นะเนี่ย ข้ามบทสนทนาไปก่อนเลยนะครับ ข้ามไปเลย หลักของอาชีพ อ่า อ๋อ นึกออกแล้ว เป็น turnbase แล้วก็หมุน ปรับ เอ่อ ปรับหน้าจอ ขึ้นลงก้มเงยได้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ส่วนซ้ายขวานี่ได้รอบเลยนะครับ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ อ๋อ ตัวละครของเรามีฝ่ายเรากับฝ่ายตรงข้าม ฝ่ายเรามีห้า ใช่ไหมอ่ะ ไอ้ฝ่ายเราอยู่ไหนกันแน่เนี่ย เฮ้ยไฟเราอยู่นี่ นะครับ เอ้าลองดูสิ เดี๋ยวก็รู้ ต่อสู้เลย นะการต่อสู้เริ่มแล้ว นะครับ ไฟเราเราต้องแตะนะเนี่ย เราต้องแตะนะ แตะปั๊บไปได้ป่ะเนี่ย เล่นได้เปล่า แตะตีทั่วไป อ๋อแตะปั๊บเราต้องเลือกกันว่าเราจะตีใครนะครับ เราจะตีใครเราตีตัวไหน เราตีตัวกลางก่อนเลย นะฮะ เราต้องแตะว่าเราจะตีใคร ตีตัวกลาง นะครับ พอเปลี่ยนตัวเราต้องแตะว่าเราเนี่ยเขาห้าตัวนะฝ่ายตรงข้ามน่ะ เราจะเลือกตีตัวไหนก่อน โอ้โจ๊กเกอร์อัดแรง ลูกทีมอีก ถึง turn เรายังเนี่ย turn เรายัง อ้าวอัดตัวกลางก่อนเลยโจ๊กเกอร์ นี่เอาโจ๊กเกอร์มอบไปก่อนเลย เสร็จแล้วก็มาอัดตัวละคร ที่เป็นลูกน้องของโจ๊กเกอร์ นะครับ เราต้องแตะทุกครั้งเลย มันไม่มี auto เราต้องแตะเลือก อ่า แล้วเด็กอ้วนเนี่ยจะไปจะเป็นตัวกำบังให้พวกพวกเรา นะครับ นี่ไอ้ตัวปลาหมึก ปลาหมึกดำ โจมตีหมึกดำ ยังอยู่ไหมตาเรายังตัวสุดท้ายนะ ตัวละครเราซ้ายสุดเนี่ย โจมตีหมึกดำ นี่ ทีนี้เก็บค่าศึกไปได้ให้เหลือสองแล้วนี่เราก็จะ ลา เบาลงหน่อย เอาตัวไหนต่อ เอาตัวท้ายนึงก่อนแล้วกัน นี่ อัดตัวท้ายอีกทีนึง นี่ อีกที ลงไหม โชว์ลง เหลือตัวเดียวแล้วนะครับ สบายแล้วคราวนี้ มันเป็นลักษณะเกมคล้ายๆ เป็น turnbase คล้ายๆ พวกไอ้ Hero War Counter Attack ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็คล้ายๆพวกอะไรอ่ะ Over Hit ก็มีส่วนคล้ายนะครับ มีส่วนคล้าย มีส่วนคล้าย แต่นี่เป็น turnbase เต็มตัวเลย กับไอแนว Hero War เขา Hero War Counter Attack แล้วก็ตรงเลยแบบนี้เลย แต่ว่าไอ Hero War นะพอเราสั่งโจมตีแล้วมันโจมตีอัตโนมัติเลย มันจะโจมตีลุยลุยดาบไปข้างหน้าเลยนะครับ เกมจะจัดการเองว่าจะจับคู่ต่อสู้ตัวไหน บรรลุแล้ว ได้รางวัล แต่สำหรับเกมนี้ Goddess of Genesis เนี่ยเราจะต้องแตะว่าเราจะเหมือนเป็นคนสั่งเองว่าจะให้โจมตีตัวละครตัวไหน อย่างคิวปิดตัวละครเราคิวปิดฝ่ายตรงข้ามเราคือโจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์ยิ้มอย่างน่ากลัว อ่า เฮ้ย นี่ตัวละครใครเนี่ย ตัวเราป่ะเนี่ย เป็นอัศวินเท่เลย อาจจะเป็นเนื้อเรื่องนะครับ เป็นเนื้อเรื่อง อันนี้จะเป็นเนื้อเรื่องมา ให้เราดูนิดหนึ่งเป็นฉาก cutscene ว่ะเนี่ย
我が王の旗に汝を守る
อ่า วันคีรีนะครับ อันนี้เป็นวันคีรี อ๋อ ตัวละครของเราข้า ข้านั่นคือไขวันคีรี เฮ้ย ตัวละครเรามันตามใจฉันนี่นะ อ๋อ ตามใจฉันนั่นเป็นชื่อทีม นะครับ พอเราตั้งชื่อปั๊บมันจะเป็นชื่อทีมนะ ตัวละครที่เราเลือกเล่นก็คือตัวนี้ครับเนี่ย ตัวที่อยู่ที่ขอบจอล่างเนี่ย ที่กำลังคุยแทนตัวเองว่าข้าเนี่ย บ้าจริง อย่าให้มันหนีไปได้ ตามไปเร็ว เนี่ย อ่า อันนี้คือเป็นตัวละครเด่นของเรา เป็นตัวเอกของเรานะครับ แต่ทีมนั่นคือทีมตามใจฉัน เอารางวัลก่อน ตามทีหนึ่ง อ่า นี่ทำอะไรต่อ เติบโต ได้ไหมไม่ได้ ผ่าน ถอยหลังไปรับ quest ต่อนะครับ วันนี้เราผ่านมาแล้วเราก็ต้องไปที่ new อีหัวม้านะครับ ไปที่ new new คืออะไร ไปที่ new ไปสวดไปคุยกัน เอาข้ามไปเลย ข้ามบทสนทนาที่ new ไป คราวนี้ไปเป็นโหมด โหมดอะไรเนี่ย เชื่อมจุด เชื่อมจุดต่อต่างๆ ตามลำดับเพื่อวาดรูปกลเวท หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง เสร็จเรียบร้อย จะมีไกด์มาให้เราอย่างนี้เราก็ง่ายสิ นะฮะ Goddess of Genesis นะครับ เกมใหม่ ลองดูครับ อ่า เป็น turnbase มาสลับฉากกับ เกมประเภท เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี แต่เห็นมันดูแล้วมันน่าสนใจก็เลยลองดูแหละ เออ ก็จะเป็นแนวนี้นะครับ ประมาณนี้ อ้าว เข้าอีก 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 เอาละครับ มีตัวละคร ข้าศึกมีอยู่ห้า เราจะตีใครก่อน เรามีสี่อ่ะ เราต้องแบกน้ำหนักอยู่หนึ่งอ่ะ ลุยตัวกลางนั่นแหละ ตัวกลางเป็นหัวโจก เฮ้ย ต้องต่อสู้ก่อน อ่ะ แตะต่อสู้ที่มุมขวาล่างนะครับ แตะต่อสู้เสร็จปั๊บ คุย ไอ้โจ๊กเกอร์ยังอยู่อีก ไอ้ตัวกลางนะไอ้โจ๊กเกอร์ เอาละ อัดไอ้โจ๊กเกอร์ก่อนเลย อัดโจ๊กเกอร์ก่อนเลย สี่ สี่ตัวละครเราอัดโจ๊กเกอร์พร้อมกัน เฮ้ย อ้าว แค่สามนั่นเองอะ โจ๊กเกอร์ อ่า เนี่ย คล้าย คล้าย คล้ายๆกับไอ้ฮีโร่วอร์ครับ แต่ว่าไอ้รูปตัวละครที่ ที่จะเป็นคิวต่อไปในการโจมตีมันจะอยู่ที่มุมซ้ายบน ส่วน Hero War Counter Attack มันจะอยู่ที่ขอบจอล่าง สไตล์คล้ายๆกันครับ อัดโจ๊กเกอร์ ล่วง อ่า อัด อัดตัวไหนดีอะ อัด อัดหุ่นยนต์แถบสองแถบหรืออัดไอตัว เอ่อ ปีศาจนี่เอานี้ดีกว่า ปีศาจหน้ามืดเนี่ย เอ้ย อ๋อ ไอ้เจ้าหนูที่สะพายไอ้เจ้า เจ้าหมีเนี่ย ตุ๊กตาหมีเนี่ยเป็นเกราะกำบังให้พรรคพวกเราได้ เอาเลยลุยเองด้วย นี่ เหลืออีกตัวหนึ่งสุดท้าย นี่ สุดท้ายนั่นคือตัวฉันเอง แล้วก็ไปตัวละครวันคีรี อ๋อ วันคีรีที่เปีย ถักเปียผมสีเหลืองทองถักเปียนะครับ เอาวันคีรีอัดเลย นั่น เหลือสามนะครับข้าศึกเหลือสามเฮ้ย เฮ้ยตัวละครเราก็เกือบเดี้ยงแล้วเนี่ยตัวละครที่สองนี่ธนูเนี่ย จะไหวไหมเนี่ย เอ้าไอ้ปีศาจหน้ามืดก่อนเลย ช่วยกันเก็บปีศาจหน้ามืด เก็บ เราต้องแตะทุกครั้งนะครับ เฮ้ยยังไม่หมดอีก โอ้โหเราแล้วควรจะไปก่อนไหมเนี่ย อ่าไอปีศาจหน้ามืดเก็บไปตัวนึงก่อน หุ่นยนต์ขวา หุ่นยนต์ขวา วันคีรีหุ่นยนต์ อ่าเสร็จแล้วครับเหลือตัวเดียวแล้วแต่เราก็เดี้ยงไปหนึ่งแล้วนะครับแต่ก็เดี้ยงไปหนึ่งแล้ว ไอหุ่นยนต์อัดไอหุ่นยนต์ ช่วยกันอัดหุ่นยนต์วันคีรีอัดหุ่นยนต์ นั่น บังบังไว้บังไว้ไอหนูบังไว้ อัดด้วยหุ่นยนต์ อัดหุ่นยนต์โอ้โชคดีที่เป็น turn เราเลยเกือบเดี้ยงแล้วตัวละคร เอกของเราในวันคีรี อ่าชัยชนะเป็นของเรา อ่าเป็นเลเวลเก้าไปแล้วนะครับเลเวลเก้าแล้ว ชัยชนะเอ้วันคีรีวันคีรีนี่ ขึ้นขึ้นหน้าหน้าหน้าปกบ่อยจังเลย เอ๊ะแต่เธอก็ไม่ใช่ตัวละครเอกนะ ไอ้ตัวละครของเรามันเป็นตัวผู้ชายอ่ะ เอ๊ะทำไมวันคีรีขึ้น ชนะมาแล้วนะครับต่อไปจะเป็น หนึ่งขีดห้า หนึ่งขีดห้านี่น่าจะเป็นบอสนะเนี่ย เราจะไปไหวไหมเนี่ยเติมหน่อยดีไหมอ่ะ เติมหน่อยดีไหมว่าเติมอะไรได้มั่ง อ่าที่เป็นจุดแดงๆนี่เติมอะไรบ้าง เติมอะไรเอ่ยภาพรวม ภาพรวมของตามใจฉันเอาเติมตัวละครตัวที่หนึ่งดิ เติมอะไรได้ ภาพรวมฮีโร่ เติมได้ไหม อ่าเติมไอ้คนนี้มันพลังมันหมดเร็วมันแค่สองดาว เติมได้ไหม เติมไม่ได้ อ๋อนี่เป็นระดับ R นะครับเป็นตัวละครระดับ R อ๋อส่วนตัวละครตัวนี้เธอคิวปิดนะครับคิวปิดเป็นระดับ เอส อาร์ อันนี้เป็นมาโคโปโลอ๋อมาโคโปโลหนูหนูน้อยมาโคโปโลเนี่ยที่ ที่เป็นอ่า tanker เป็นเกราะกำบังให้พรรคพวกเราได้ สุดท้ายเป็นโฮม ไอ้แต่ว่าตัววันคีรีไม่เห็นมีเลยนะ พลังลบ พลังลบเพิ่มได้ไหม ไม่ได้เพิ่มอะไรไม่ได้เลย อ่ะทำไงต่ออ่ะ
足跡はどこまで行ったかな。あ、見つけた。
ยังเพิ่มไม่ได้ถอยหลังกลับแล้วกันถอยหลังกลับนะครับทั่วไป ทั่วไปนี่คืออะไรฮีโร่อ๋อนี่เข้าไปดูฮีโร่แล้ว ตัวนี้
足跡はどこまで行ったかな。
โฮมก็ยังเข้าไม่ได้อยู่ดีอุปกรณ์
あ、見つけた。
อุปกรณ์ถอดคีย์เดียวใส่คีย์เดียว ยังไม่ใส่อุปกรณ์ ใส่ที่ได้ไหมอ่ะอ่าใส่ไปแล้วนะครับใส่แบบอุปกรณ์ไปแล้วหนึ่งตัว ใส่อุปกรณ์ไปแล้วหนึ่งตัวตีบวกได้ไหมเนี่ย โฮมเนี่ย อ่าตีบวกปั๊บอ้าวได้ด้วยนะครับได้ด้วยได้ด้วยโอเค ตัวนี้แหละคิวปิด คิวปิดเมื่อกี้จอดก่อนเลยใส่อะไรได้ไหมเอาใส่ได้แล้วใส่แล้วตีบวกหน่อยที่เธอ นี่เพิ่มพลังให้คิวปิดหน่อย ได้แค่สองตัวละครแล้วหมดแล้ว ติ๊กแดงไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีแล้ว ถอยหลังกลับ อ่า ฮีโร่ไม่มี ไม่มีตกใจสีแดงแล้ว อันนี้คืออะไรเอ่ย ไม่ได้ ทั่วไป ติ๊กติ๊ก ไม่ได้ เอาละ ไม่มีที่อื่นแล้ว ลุย หนึ่งขีดห้า น่าจะเป็นด่านสุดท้าย บอส ต้องคุยและข้ามเลย นะครับ ข้ามฉากสนทนา โอ้โห นั่นไง บอสจริงๆด้วย โอ้ โอ้ เหมียว robot เหมียวลูกผสมนะครับ เหมียว robot ลูกผสม อันนี้หมุนจอซ้ายขวาไม่ได้แล้ว ถูกล็อกแล้วนะครับ หน้าจอถูกล็อก ต่อสู้ก่อนนะ อ่า พอเข้าฉากต่อสู้ข้ามบทสนทนา ฉากต่อสู้แล้วก็ยังไม่ได้ ช่วยกันลุยเลย อ้าว เหมียวลูกผสมระหว่างเหมียวกับแมงป่องนะครับ เหมียวแมงป่องแอน robot เนี่ย เฮ้ย ทำไมเรามี อ๋อ เรามีสี่ สี่ตัวอย่างเก่า วันคีรีตัวนี้มา มาจากไหน ตัวละครวันคีรี ตัวนี้ อ่า บอสมันมีตัวเดียว มันก็จะตีเราได้ครั้งเดียว แต่เราตีมันได้สาม ไอ้ได้สี่ แต่ว่าบอสเนี่ยมันจะแกร่งกว่าปกติอะ แกร่ง แกร่งกว่าคู่ต่อสู้ปกติ เนี่ย ตอนนี้เป็น อ่า ตอนนี้เป็น turn วันคีรี ไม่ใช่ อ่า เป็น turn มาโคโปโล ต่อไปหน้านี้ อ่ะ หน้านี้ผมสีชมพูมาโคโปโลเหรอ อืม มาโคโปโล อ้าว ทีนี้ อ่า ฉัน อ่า ฉัน ฉัน แล้วก็ไป อ่า อันนี้เป็นวันคีรีผมสีทอง ตุ้ม เฮ้ย คิว คิวปิดเกือบล่วงแล้ว คิวปิดเกือบล่วงแล้ว ปับเข้าไป อ่า อันนี้เป็นวันคีรี เฮ้ย เฮ้ย วันคีรีไปกันไว้ให้ นะครับ วันคีรีพลังเยอะ โดดไปกันไอ้ตัวละคร อ่า ซ้ายสุดน่ะเป็นตัวผู้ชายอ่ะ นั่นก็เป็นตัวที่เราเลือกอ่ะ ชื่อฉันนั่นนะครับ นี่ เอาโจมตีมาโคโปโล โอ้โห มาโคโปโลเดี้ยงแล้ว เสร็จกันเลยเรา นี่ เอ้า ล่วงหมด เฮ้ย เสร็จกันเลย เหลือวันคีรีตัวเดียว อ้าย โอ้ วันคีรี เอ้า อันนี้เอาละ โจโชกันหนึ่งต่อหนึ่งแล้ว เดียวต่อเดียวแล้ว วันคีรี เฮ้ย วันคีรีอีกทีเดียว วันคีรีเดี้ยง เดี้ยงแล้ว เฮ้ย ยัง วันคีรีจัดการ ชุบ เฮ้ย โอ้ เราไปก่อนนะครับ ผลัดกันคนละหมัด อ่า อีกหมัดเดียว ท้าดวลอีกครั้งหนึ่งไม่ไหวแล้วนะครับ ไปไม่ไหวแล้ว ถอยหลังกลับ ถอยหลังกลับไปที่จดหมายนะ มีจดหมายอะไรให้รับบ้าง อ่า รับจดหมายให้หมด รับรางวัลมาดูเผื่อที่ว่าจะไปอัปเดต อัปเดตอะไรได้บ้างนะครับ มีอีเวนต์ อ่า เวลาอาหารว่าง อ่า มีอาหารว่างได้ สายฟ้ามีอีกร้อย เอ้ย มีสายฟ้า ใช้สายฟ้าในการเข้าไปโจมตีแต่ละ แต่ละฉาก แต่ละฉาก คล้ายกับ ไอ้ Hero War Counter Attack Counter Attack มากเลย คล้ายมากๆ เฮ้ย ได้ Snow White ได้ตัวละครใหม่มาระดับ เอส อาร์ Snow White โพไซดอน โอ้ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง เจ๋งนะครับ อ่า รับ Snow White โพไซดอนมานะครับ อันนี้เป็น เป็นมาจากอีเวนต์นะครับ อีเวนต์จะมีอะไรอีกไหม อีเวนต์มีอะไรอีกไหมอ๋อ นี่คำเชิญจักรวรรดิ เชิญไปไหนอะ เข้ากิวแน่เลย อ่า รับรางวัล เดี๋ยวให้ติดตาม Instagram อ่า ให้ติดตาม Instagram นะครับ แล้วก็จะได้รับรางวัล อ่า เข้าไปดูแป๊บเดียวได้รับให้รางวัลมาแล้ว อ่า นี่อะไรอ่ะ ติดตาม TikTok อ๋อ มีอีก อ๋อ มี TikTok มาโฆษณา ติดตาม TikTok ให้รางวัลเรา อัญเชิญ อัญเชิญหนึ่งครั้ง เราจะดูที่ว่าเราจะอัญเชิญได้ตัวละครแบบไหน ลองดูนะครับ ยืนยัน อ่ะ แพ็คเสียตังค์อ่ะ อันนี้เป็นแพ็คอะไรเนี่ย อัญเชิญ เอ้ย นี่เสียตังค์หมดเลย ถอยหลัง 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 ถอยหลังนะครับ อัญเชิญหนึ่งครั้งนี่เสียตังค์นะ แบบนี้ล่ะ อัญเชิญฮีโร่ อัญเชิญฮีโร่นี่น่าจะฟรีนะ เอาลองดู อัญเชิญมาแล้ว อัญเชิญฮีโร่ ป๊าบ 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 สวยมาก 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 ได้มาโคโปโลซ้ำมาอีกแล้ว ได้มาโคโปโลซ้ำมา นะครับ อัญเชิญฮีโร่ ลองอีกตัวสิ อีกทีหนึ่งสิ อัญเชิญป๊าบ ก็เหมือนเปิดไอ้นั่นน่ะในไอ้เกม Overhit เนี่ย เปิด เปิดไอ้กาชานะครับ เหมือนกันเลย ได้พระราชาสลายมาเป็นระดับ อ่ะ อีกทีนึงสิ เอา เอาสามรอบพอแล้ว สุดท้าย นะ อัญเชิญก็จะมีสัญลักษณ์ของเทพแห่งดวงดาวทั้งหลายแหล่ ราชาสลายมาอีกแล้ว อ่ะ ซ้ำมาอีกแล้ว อ้าว คราวนี้อัญเชิญอุปกรณ์นี่ได้อะไรอ่ะ ลองดูนะ ครั้งนี้ฟรี อ้าว เชิญฟรี ป๊าบ ได้อุปกรณ์อะไรมาเอ่ย เอาไว้ให้ตัวละครเราใช้ ได้ลูกธนู ไพ่ทาโร่ เปิดลูกธนูมานะครับ อัญเชิญมิตรภาพหมดแล้ว อัญเชิญ ฟรีในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันนี้ก็ฟรีในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โอเคเลย ถอยหลัง นะครับ ถอยหลัง อีเวนต์มีอะไรไหมอ่ะ อีเวนต์ก็ไม่มีแล้วอ่ะ อีเวนต์คำเชิญจักรวรรดิก็อ๋อเมื่อกี้นี้ โอเคนะครับ อีเวนต์อันนี้ อ่า เนี่ยได้ราชาสไลม์มา แล้วก็ได้ตัวละคร เอส อาร์ มาอีกตัวนึง โพไซดอน นะครับ อันนี้เป็นคิวปิดของเรานะครับ เฮ้ย แม่วันคีรีมาจากไหนอ่ะ
様子を見てきます。
เฮ้ย เราเอาตัวละครไปเพิ่มอีกตัวได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวดูนะ จะเพิ่มยังไงเอ่ย เอ่อ อันนี้ก็คือ
僕の分析によると、
โฮม
今回の任務はそう簡単ではにゃいと。
โฮมนะครับตัวนี้คือ โฮม อันนี้เป็นมาโคโปโล
子だね。
อ้าว และไอตัวฉันคือตัวไหนอะ
を用意してあげる。
เล่นไปแล้วก็งง ฉันก็คือตามใจฉันหรือเปล่า เออ หรือจะใช่ นะเพิ่งจะเล่นนะเราก็ยังงงๆอยู่ อ่านะครับ ภาพรวมปั๊บมาดูตัวละครใหม่ ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่โฮม
足跡はどこまで行ったかな。あ、
อุปกรณ์โฮม
見つけた。
ใส่คีย์ ตีบวก ถอดคีย์ อ๋อ อันนี้มันดีกว่านะ เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้มันลด อ้าว แล้วกัน ทำไมพลังลด ตีบวก สารสกัดไม่พอ ไม่มีอุปกรณ์ที่ตรงกัน อ้าว แล้ว อ้าว โอเค ไม่เป็นไร อ่า ตัวละครตัวนี้ โพไซดอนนี่เราจะเอาใส่อะ ใส่อะไรอะ ใส่เคียวไม่มี
なまった体を動かそうぜ。ほら。
นะครับ อ่า ภาพรวมตัวละครของเรา อันนี้ ราชาสลายไม่มี อันนี้คือตัวละครตามใจฉัน อ๋อ ตัวละครตามใจฉันก็คือตัวนี้นั่นเอง เป็นผู้ชายก็ว่าแล้ว ส่วนตัวละครหญิงอันนี้แบบแบบแบบบ้องบ้องซุ่มซ่ามหน่อยอะ คิวปิดนี่จะซุ่มซ่ามนะเนี่ย แล้วก็มีมาโคโปโลนี่เจ้าหนูน้อย แล้วก็มาโฮม แหมนักสืบโฮมนะครับ
足跡はどこまで行ったかな。
โฮมมีห่างนะภาคนี้นะ เดี๋ยวเราจะเอาโพไซดอนลงไปช่วยทำไงอะ ทำไงต่อ แกลเลอรี่ แกลเลอรี่ทำอะไรเอ่ย รับรางวัล
開始。早速。
มีอะไรให้รับรางวัลอีก รับคีย์เคียวอะไรเนี่ย อ้าว รับรางวัล อ่ะ หมดแล้ว ถอยหลังกลับนะครับ ทีนี้ผจญภัย เขาให้ เขาให้ไกด์เราเอานิ้วชี้ให้เราไปผจญภัย ทีนี้พอให้เรามาผจญภัยเนี่ย เราถึงด่านสุดท้ายเนี่ย เราจะเอาตัวละครมาช่วยได้ยังไง
かやるじゃ
ลองดูสิ
番犬ども。
ผู้ถูกคุ้มครอง อ่า เคลียร์เมื่อตัวละครไม่ตาย ไม่ใช่สิ ก็ตัวละครมันตาย ตัวละครเรามีสี่ เอ๊ะ เอาลงอีกตัวได้ไหมเนี่ย เอ่อ เซตตัวละคร ไม่ได้ ดูก็ไม่ได้ เอ่อ ช่วย อ๋อ ตัวช่วยนี่ ไอ้ตัวไหนอ่ะ เอ๊ะ ทำไมตัวนี้มายังไง ยังหาทางเอาตัวละครลงมาช่วยไม่ได้นะครับ ก็ไม่เป็นไร เอาสู้ไปอย่างนี้เลยจะไหวไหมเนี่ย เอาลองอีกรอบสิ
愚者たち。
อ้าว ข้ามไปก่อนเลย อ่ะ อัดเลย นี่ เราเพิ่มพลังมาหน่อยแล้วเมื่อกี้นี้จะสู้ไหวไหม อ๋อ นี่ โอ้โห อัดทีเดียวเอาซะเยอะเลย เนี่ยเมื่อกี้เราเติมพลังตัวละครไปนิดนึงแล้ว ครับ เนี่ยก็ก็เล่นก็เพลินๆดีเหมือนกันนะฮะแต่ว่า เนี่ยมันมันจะต่างกับ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เพราะว่า เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี มันเหมือนจะเป็นเป็นการต่อสู้เป็นอะไรแบบกึ่งเรียลไทม์ แต่อันเนี้ยมันมันไม่ใช่ มันเป็น turnbase เนี่ยเราจะต้องมาคอยติ๊ก มาจัดตัวละครมาลงวางนะครับ เปิด auto ไม่ได้ นะแต่ยังยังกับไอตัว Overhit เนี่ยมันยังเปิด auto ได้นะครับ แต่ Overhit ตอนนี้ น่าจะมีบริษัทใดบริษัทหนึ่งมารับมารับซื้อช่วงต่อไปแล้วล่ะ เพราะว่าเขายังไม่ถอดออกจากเซิร์ฟเวอร์นะครับ แต่ว่าเขาก็จะมีอัปเดตมีอะไรต่ออะไรเพิ่มเติมเข้ามา เดี๋ยวหลังจากที่บริษัทใหม่เขามาอัปเดตเสร็จแล้วน่าจะเล่น Overhit ได้เหมือนเดิม นะฮะ เราก็เลยยังไม่ถอด Overhit ออกจากเครื่อง เก็บไอคอนไว้ก่อน นะ เดี๋ยวพอบริษัทใหม่เข้ามาดำเนินการเสร็จปั๊บเราก็เล่นต่อ นะฮะ ตัวละครเราก็ต่อจากที่เดิม นะฮะ แต่ Overhit เนี่ยน่าจะ น่า น่าจะอลังการกว่าเกมนี้นะ น่าจะ เจ๋งกว่านะ แต่เกมนี้ก็โอเคใกล้เคียงนะ ใกล้เคียงน้องๆ แต่ถ้าเทียบกับ อ่า Hero War Counter Attack เกมนี้น่าจะดีกว่า นะ เกมนี้น่าจะดีกว่า อ่า ไม่ไหวครับ ไม่ไหว ไม่ไหว ท้าดวลอีกครั้งไม่ท้าแล้วล่ะ ไม่ท้าแล้ว โอเคนะครับ เดี๋ยวเราคงต้อง เอ่อ หลังไมค์นะครับ เข้าไปหลังไมค์ไปจัดการ พัฒนาตัวละครเข้าออฟฟิศสักหน่อย นะครับ เข้าออฟฟิศสักหน่อยเพื่อไปพัฒนาตัวละครแล้วค่อยเข้ามา สู้กับเจ้า เจ้าเหมียว robot ลูกผสม สักอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ยังทำอะไรไม่ได้ยังเพิ่งจะเล่น ตอนนี้น่าจะเป็นครั้งที่สองเราก็ยังงงๆอยู่นะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านครับ ที่เป็นกำลังใจให้ตามใจฉันเสมอมานะครับ แล้วก็ติดตามชมคลิปเกมของเรามาโดยตลอดนะ แล้วก็คลิปนี้ก็ชมมาจนกระทั่งถึงจุดสุดท้าย ขอบคุณทุกท่านครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมนะครับ เข้าไปใน playlist ของเรานะครับ เล่นเกมเพื่อชาติ รวบรวมคลิปเกมทั้งหมดไว้ล้วนๆอยู่ใน playlist นั้นนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ